ครับผมตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ SK Farm กาแฟบ้านควายแคระอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับผม
ครับ ครับ
พี่หมอมีนำเสนออีก2ตัวครับน่ารักมากครับ
อ๋อก็ อันนี้ก็เป็นลูกข้าวเหนียวนะครับ ตัว
ทั้ง2ตัวไหมครับ
ทั้งสองตัวครับ เป็นแม่ดำทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัวหนึ่งออกเผือกตัวหนึ่งออกดำก็คืออย่างตัวเผือกนี่ก็คือเจ้าทองคำขาวครับที่เราเคยเห็น
อื ม
คลอดวันที่เปิดร้านนะครับ
อืม
ก็คือวันที่28เดือนนี้ครับเขาจะครบ1 ปีเนี่ย อันนี้เอาไปเข้าโรงเรียนมานะครับไปเข้าโรงเรียนเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้
อ๋อครบรอบเลย
ก็ร่างกายก็สวัสดีครับกับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเพื่อนไปเข้าโรงเรียนนะครับใคร
เร็ว สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับ
เผื่อเขาจะ อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
เร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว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 สวัสดีครับเร็ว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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เพิ่งไปเข้าโรงเรียนกลับมานะครับแต่ก็
เร็ว เร็วเร็ว เร็วเอาใหม่
สงสัยคุณครูเพิ่นไม่มีขนมออยนะครับเพิ่นภาษาบ้านเขาเอิญครับ
<laughs> เร็ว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 สวัสดีครับเร็วเร็วสวัสดีครับ
เขาอายเขาอาย
เร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องทองคำขาวนะครับเอาละเดี๋ยวก็ชินครับเดี๋ยวก็ชิน
ครับ นี่
นี่ครับ
สวัสดีครับก่อนครับ ก็ตัวนี้ครับก็ อายุกำลังจะถึง1 ปี ครับ
แม่เขาก็เป็น
แม่ตัวนี้แม่ตายสีดำใช่ครับ
แคระดำ อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นควายที่รูปร่างดีตัวหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากว่าเราหย่านมแล้วเราไปฝึกก็เขากลับมาก็จะผอมนิดนึงครับเพราะว่าการฝึกก็บางครั้ง
ผอม ครับมันไม่
ถ้าไม่ทำตามคำสั่ง ก็อาจจะยังไม่ได้กิน
ครับอันนี้มีเจ้าของหรือยังหรือว่าพี่หมอไม่ได้ขาย
ตัวนี้ยังไม่ได้ขายอะครับ
แต่จะขายไหมมีใครสนเผื่อสนใจ็
ก เดี๋ยวถ้ามีคนสนใจยินติดต่อมาก็ค่อยว่ากันนะครับตัวผู้สวยๆ
ติดต่อมา นะครับน้องทองคำขาวครับอันนี้เป็นตัวผู้นะครับผมอายุจะครบ1
ทองคำขาว ใช่ครับ
ปีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าความสูงเม็ดนึงนี่แหละครับไม่ถึง
ไม่ถึงครับตัวนี้ ตอนนี้น่าจะประมาณ80 เซน เพราะว่าเขายังนั่นอยู่ครับ อนาคตก็ อาจจะประมาณเมตรเนี่ยครับ
ครับผม
พูดถึงโตเต็มที่นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ตัวสีดำครับสีดำตัวนี้เนี่ยเป็นควายที่กล้ามเนื้อสวยมากครับ
อันนี้ก็เป็นลูกข้าวเหนียวเหมือนกัน
เป็นลูกข้าวเหนียวเหมือนกันใช่ครับ
แล้ว ก็แม่ก็เป็นแม่ดำลูกออกมาดำ
แม่ดำ ใช่ ใช่ครับ
ก็มีโอกาสเหมือนที่พี่หมอบอกว่ามันอาจจะสลับกันใช่ไหมครับ
สวัสดี ใช่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวยๆ
โอ
คร้
อันันี้ลงเร็วมากครับอันนี้ <laughs> น่ารัก
บ อันนี้น้องข้าวตังนะครับ
ครับ
น้องข้าวตังเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะไปอยู่ที่หนองสองห้องครับ
ข้าวตัง อ๋อมีเจ้าของแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่หนองสองห้อง
ใช่ครับ
พี่หมอบอกได้ไหมครับว่าเพื่อนเอาไปเท่าไหร่ครับ
อ๋อได้ครับตอนนี้ราคา170,000ครับ 170,000 ใช่ครับ
170,000 บาท ว้าว
นะครับไปอยู่หนองสองห้อง
เอามี option อะไรครับ
ก็
ผ่อนดาว <laughs> ไม่มี
อ๋อไม่ครับเขาก็จ่ายเงินสดเลย
แล้วก็
ตัวนี้จริงๆก็เป็นควายที่รูปร่างสวยงามมากตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อสวยงาม
แต่เขาเป็นแคระดำเนาะ
แข้งขาใหญ่แล้วก็เตี้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีๆ
นี่ครับเอาหวัดดีอีกแล้วหวัดดีอีกแล้ว
ครับ
อารมณ์ดีนะนี่อารมณ์ดีมากเลย
ลุกขึ้นยืนลูกอารมณ์ดีครับโอเคกินเลยลูกกินเลยสังเกตนะครับลูก
อ๋อไปหนองสองห้องแล้วนะครับ
ใช่ ลูกข้าวเหนียวก็จริงๆก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ดูกล้ามเนื้อดูท้ายนะครับสวยงาม
option ที่นี่ครับพี่หมอเล่าให้ฟังหน่อยครับก่อนที่เราจะขาย
ว่า
ลูกควายไปนี่ครับเราจะทำอะไรกับเขาก่อนบ้างครับ
อ๋อ ก็พอเราตกลงซื้อขายกันนะครับเขาก็จะวางเงินมัดจำพอวางเงินมัดจำเสร็จปุ๊บเนี่ยสัญญาที่เรามีให้กับลูกค้าก็คือว่า พออายุ8 เดือนนะครับ
อือหือ
เราก็จะไปเข้าโรงเรียน
พี่หมอบอกโรงเรียนอีกรอบหนึ่งหน่อยเผื่อเคยไม่ดูคลิป
ก็คือไปให้กับลุงคำปรีวิไลนะครับ
ครับผม
ที
ป่ราชญ์ชาวบ้าน
ตำบลภูพาน
ครับผม
ที่พูดง่ายว่าเขาภูพานนะครับ
ครับผม
ตำบลสร้างคอครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
ครับ
ก็ส่งไปให้ลุงคำลุงคำแกก็จัดการฝึกคือไปอาทิตย์แรกเนี่ยครับ แกก็จะสนสะพายให้ เรา
อืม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 
ตอนที่เราไปยังไม่มีสะพายนะครับ
อืม
แกก็จะจับสนสะพายสนสะพายเสร็จแล้วแกก็จะเล่นจะอาบน้ำจะอะไรเงี้ยพูดง่ายๆภาษาอีสานเราก็คือว่า จนสามารถจับไข่หำได้ครับ คืออย่างเงี้ยได้
<laughs> ไม่เตะไม่ดีดใช่ไหมครับ
ก็คือแกก็รู้แล้วว่ามันเชื่องแล้วเพราะปกติควายทั่วไปเนี่ยอยู่ๆเราจะไปจับเลยไม่ได้
เออ ครับ
ด้วยความเคยชินด้วยความที่ว่ามันสนิทสนมกับคนเนี่ยจนจับอันนี้ได้ปุ๊บแกก็จะเริ่มฝึก
พี่หมอน่ารักมาก พี่หมอดึงไข่ ถ้าใครไม่รู้จักลุงคำปรีวิไลใช่ไหมครับ
ครับผมลุงคำปีวิไลครับ
ก็ลองค้นใน Google ดูนะครับ
ครับ
คุณลุงเขาเป็นคนที่
เป็นปราดควาย
แล้วเป็นคนที่
เขาเรียกว่าปราดควาย
จูงให้สมเด็จพระเทพไถนา
ใช่ คนนี้เป็นคนฝึกควายที่พระเทพท่านทรงไถนา
ใช่ใช่แต่ไปดูใน
ที่ในรู
ครับ
ปที่ท่านจูงนั่นคือลุงคำใช่ครับ
ครับผมเห็นอยู่ใน Google อยู่นะครับ อันนี้
ก็คนนี้ครับเป็นคนฝึกให้เรา ก็พอหลังจากเนี้ยพอไปฝึกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็บอกลูกค้าว่าโอเคนะผ่านหลักสูตรการฝึกเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ลูกค้าก็จะมารับอันนี้โทรไปเมื่อวานว่าควายมาแล้วเขานัดมาเอาวันสิ้นเดือน
สุดยอดเลยครับผมหนองสองห้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมอทราบไหมที่หนองสองห้องเพื่อนเอาไปทำอะไรครับ
ตอนนี้เขากำลังทำข้อที่คุยกันผมคิดว่าอนาคตเขาก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
บางคนก็เลี้ยงด้วยความรักด้วยความว่ามันน่ารักแล้วตัวเล็ก
ครับ
บางคนก็ ส่วนใหญ่อีกขั้นหนึ่งก็คือซื้อไปให้ลูกเลี้ยง
อืมอืมอืม
ก็คือแกบอกว่าหลังจากที่มีควายแล้วเนี่ยแทนที่ว่าลูกเนี่ยปกติจะนอนตื่นสาย
ติดเกมมือถือ
พอมี ใช่ครับทีนี้พอมีควายแล้วเนี่ยตื่นเช้าแล้วก็ควายจูงเลี้ยงเล่นกันก่อนจะไปโรงเรียนตอนเย็นนะครับไปเรียนเสร็จกลับมาเนี่ยแทนที่จะมานั่งเล่นเกมอะไรก็รีบกลับบ้านมาแล้วก็มาจูงควายเลี้ยงก็เล่นกัน
อ่า ขี่หลังโอ
ก็
้
มันเป็นอีกระบบระเบียบหนึ่งของครอบครัวที่ว่าเราสอนลูกแบบอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเป็นอะไรเงี้ย
น่าสนใจมากครับผมยังขนลุกแล้วผมนึกถึงสมัยเด็กๆเลย
ใช่ครับก็คือทุกวันนี้ถ้าเกิดไม่มีสิ่งพวกนี้
เราอยากให้อืม
เด็กๆก็จะไปเล่นเกมจะไปอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็
ครับ สิ่งเร้าเยอะนะครับเนาะครับครับ
ค่อนข้างจะเสียหาย
อ่าครับอีกเป็นแนวทางหนึ่งนะครับผมถ้าเผื่อใครสนใจ
ครับ แล้วทีนี้เด็กๆนะครับถ้าเห็นควายเล็กๆขนาดนี้เนี่ยมันเชื่องแบบนี้นะครับเราจูงเล่นได้อะไรได้
แล้วที่สำคัญก็คือลูกๆเขาก็
สวัสดีครับ ครับ
ทั้งสุขภาพจิตทั้ง
ใช่ครับ
สมองปัญญาไปหมดเลยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ผมเพิ่งทราบนะครับว่ามีคนที่เขาคิด แนวทางนี้นะครับมีการย้อนยุค
ใช่ก็คือจริงๆถ้าเราพูดกันอีกอย่างก็เหมือนกับว่าเป็นกระบือบำบัด
อ่าอ่าอ่า
คือแต่ก่อนเรามีอาชาบำบัดมีหลายๆอย่างนะครับเป็นการทำสมาธิเดี๋ยวนี้นะครับเด็กๆคนไหนที่พูดง่ายเออหน่อย
ครับ ครับครับ
ก็เนี่ยครับมาเลี้ยงควายมาขี่ควายมาโน่นมานี่เป็นการสร้างสมาธิทำสมาธิ
พี่หมอทำไมขามันใหญ่จังเลยครับ
ขาใหญ่นะ
อุ้งเท้าไหม
อะไรนะ
อุ้งเท้าขากีบใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ครับอ่อนซ่อนอิสาไอ้คนหนองสองห้องเด้ได้
ครับ ครับ <laughs> ตัวนี้สวยครับ
สุดยอดเลยครับผม ตัวนี้ครับ
ตัวนี้สวย
โอเคครับเหลือตัวนั้นเนาะ
ครับผม ครับเหลือทองคำขาวครับ
ทองคำขาวเผื่อใครสนใจก็มาโทรมาจีบพี่หมอที่ผมให้เบอร์โทรข้างล่างไว้ <laughs> ครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครั
ครับผม ครับผมครับผม คร บัครับครับ
บ